รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ รุก Channel นะครับ นำบันทึกหมากมาฝากพี่น้องกันเช่นเคยนะครับ หมากฝั่งสีแดงเป็น เอ ไอ บ้างครับ หมากฝั่งสีขาวเป็นผู้เล่น พี โอ เค และเพื่อเป็นการไม่เสียครับ ไปศึกษาแต้มบุกของ เอ ไอ ในบันทึกหมากครั้งนี้พร้อมกันครับ ผู้เล่น พี โอ เค เลือกเปิดเกมขึ้นมาด้วยเบี้ยหน้าเม็ด หรือว่าจะมีกลยุทธ์อะไรในการบุกเข้าตีกัน จังหวะนี้เปิดเป็นเบี้ยคู่ขวาทั้งคู่ อ่า เราจะได้เห็นมวยขวาสู้กันหรือเปล่า อ่า ไม่ครับ เลือกเดินม้ามาตำแหน่งนี้ ส่วน เอ ไอ เลือกใช้ม้าขวาขึ้นมา ซัดเลยครับผม ทักทาย เอ ไอ โดนทักทายเจ็บซะแล้วครับ แล้ว เอ ไอ ยิ่งเจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่ซะด้วย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ ไอ จะเอาคืนยังไง จังหวะนี้เสริมโคนขึ้นไป เดินโคนตำแหน่งนี้นี่ จังหวะนี้ดันเบี้ย เอาใจเชียร์ผู้เล่น พี โอ เค กันครับ โอ้โห เลือกใช้ม้ามังกร มาสู้กับผู้เล่น พี โอ เค เอาครับ นานๆจะได้เห็น เอ ไอ ใช้ม้ามังกรครับ อี พี ก่อนๆนู้นส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นม้าเทียมนะครับ จะพยายามรวบรวมเป็นเพริส เป็นม้าเทียมม้าขวาอุปการม้ามังกรแยกไว้ให้ทุกท่านได้ศึกษาตามใจชอบนะครับ เดี๋ยวมีเวลาหน่อยเดี๋ยวจะแยกม้าเทียมไปให้นะครับ อ่ะ จังหวะนี้ โคนเทียมเม็ดสำหรับหมากสีขาว เอ ไอ เลือกใช้ม้ามังกรขวา เก็บขุนอย่างปลอดภัย เอาครับ น่าจะพร้อมไฟกันแล้วทั้งคู่ อาวุธใครจะแรงกว่ากัน จังหวะนี้ เอ ไอ เลือกเดินเรือมา เส้นนี้ อ่ะ ซูมไม่รอเลยครับ เผื่อฉุกเฉินจะได้เปิดโคน ใช้เรือบุกได้ จังหวะนี้ดันเบี้ยขึ้นมา ผู้เล่น พี โอ เค เลือกโจมตีปีกซ้าย โจมตีจุดอ่อนของ เอ ไอ เลยครับ ตัวใหญ่ไม่ค่อยมี ส่วน เอ ไอ เลือกใช้เบี้ยก้ามปู ปีกขวาตีหน้าขุน อ่ะ ใช้ก้ามปูงัดกัน จังหวะนี้ได้จังหวะบ่อม้าครับ ลุกเข้าไป โอ้โห แต้มนี้เอาครับ ก็ยังเหนียวอยู่ครับผม จังหวะนี้ เอ ไอ รอซ้ำเลย เลือกใช้เรือ sniper ตอนนี้ซูม headshot ขุนไว้ละ เอาครับ ผู้เล่นโอเคบอกไม่สนใจครับผม ยังไงก็มีม้ามีโคนคอย คุ้มครองขุน ดู เอ ไอ จะถอดยังไง ส่วนโอเคเลือกปูเบี้ยคู่ปีกซ้ายขึ้นมา เอ ไอ ก็ไม่สนเหมือนกันครับ ตั้งหน้าตั้งตาบุกหน้าขุนอย่างเดียว ปาเบี้ยสูงขึ้นมาจังหวะนี้ซัดเลยครับ ไม่กลัว จะเสียหลักไหมสำหรับม้ามังกร เอ ไอ เลือกเดินม้ามาแต้มนี้ จะใช้งานยากหรือเปล่าครับเนี่ยม้าตัวนี้ นี่เรามาดูกัน ไม่ฟังเสียงครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค จับม้า ถามต่อเลย มาแลกกันเถอะ เอ ไอ โอ้โห แลกจังหวะนี้ เอ ไอ บอกชอบเลยครับผม ม้ายิ่งใช้งานยากอยู่ครับ ใช้เม็ดกิ่ง เอาครับ เอ ไอ บุกแล้วตอนนี้ ใช้ขุนกิน แน่นอนครับ ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำไงดี ดูว่าจังหวะนี้มีใครเดินตรงกับ เอ ไอ หรือเปล่าครับ เอ ไอ เลือกใช้เม็ดครับ ต่อเข้าไป ลุก ใช้เม็ดกิน ได้ใช้งานเลยสำหรับเรือโคน ลุกเข้าไป จังหวะนี้ ขุนโยกตัวหลบมาทางนี้ โอ้โห โคนอาจจะกลายเป็นภาระของขุนซะแล้วครับ จังหวะนี้ เอ ไอ ใช้โคนบุกขึ้นมา อ่ะ โดดมาขึ้นมาตำแหน่งนี้ เอาใจเคลียร์กัน อย่างนี้ เอ ไอ ก็ถามต่อโคนเลย ปลดอาวุธ จัดให้ครับ ได้ทางเรือ อ่ะ จังหวะนี้ กินโจมตีม้าเข้าไป โคนวาเออเรือแดงวางสวยมากครับ ดูครับเนี่ย คอมโบ วางมีอนาคตมาก จังหวะนี้ กินเข้าไป อ่าเรือปีกซ้ายของหมากสีขาวไม่ได้ใช้เลยครับ เป็นหมันเลยครับผม โอ้โหวางเรือไม่ค่อยที่จะใช้งานลำบากครับ มาจังหวะนี้เอาใจเชียร์ครับ ยังสู้ได้อยู่ กินเข้าไป ลุก ดูการวางตำแหน่งเรือมีอนาคตมาก เลือก โยกตัวหลบหมัดมาทางนี้ เอ ไอ ตามปิดล้อม จังหวะนี้ขอฟรีนะครับ เอ ไอ อ่ะได้กินเบี้ยฟรี เอ ไอ บอกเอาไปเลยครับ จังหวะนี้โยนโคนตำเข้าไป โอ้โห จังหวะนี้ เอายังไงดีเนี่ยสำหรับขุนแดง อื้อหือ อยากกินก็กินไม่ลงจริงๆครับผม จังหวะนี้ไม่เอาครับ อ่ะเลือกหลบมาตานี้ ใช้เรือมาช่วยดีกว่า น่าจะปลอดภัยนะ คิดว่าอย่างนั้น เอ ไอ บอกจะปลอดภัยจริงหรือเปล่าครับ ให้กินไม่กินตบไฟเลี้ยวมานี่เลย ลุกอีกทีหนึ่ง ขุนเริ่ม จิตใจตุ้มๆต่อมๆไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับตอนนี้ เอ ไอ วางตำแหน่งตัวใหญ่ได้ พร้อมใช้งานจริงๆครับ มีคุณภาพทุกตำแหน่งเลยครับ น่าศึกษามาก จังหวะนี้ครับ เอ ไอ ตามใช้เรือ ตะปบลุกเข้าไป อ่ะ ยังเหนียวอยู่ครับผม หายใจเฮือกสุดท้ายครับ เลือกหลบมาตานี้ โอ้โห ติดติดติดหมดแล้วครับผม ดูครับเนี่ย การเผด็จศึกของ เอ ไอ เรือได้ใช้งานจริงๆครับ เป็นพระเอกของเรื่องจริงๆ จับเรือครับ ตะปบทำลุกโจรขุนแดง ไปณตำแหน่งนี้อย่างสวยงามและน่าศึกษามาก แล้วก็สนุกมากครับสำหรับบันทึกหมากในการบุกของ เอ ไอ ในกระดานนี้ เชื่อว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากบันทึกหมากของ เอ ไอ และผู้เล่น พี โอ เค นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับ และขอขอบคุณผู้เล่น พี โอ เค ทุกท่านครับ ที่ประชันหมากรุกไทยให้พวกเราได้ศึกษาและรับชมเพื่อความบันเทิงกันนะครับ แล้วกลับมาศึกษาแต้มบุกที่น่าศึกษาของ เอ ไอ ได้อีกในกระดานหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ